อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาขึ้นบทใหม่ก็คือบทที่ 14 เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเตรียมความพร้อม ทบทวนโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจำนวนนับที่ไม่เกิน 20 นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและการลบที่ผลลัพธ์ไม่เกิน 20 นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะนักเรียนก่อนอื่นเลย คุณครูขอทบทวนสถานการณ์การบวกและสถานการณ์การลบ เรามาดูนะคะว่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์การบวกหรือการลบนะคะ ข้อแรก ดามีเงิน 7 บาท พ่อให้มาอีก 5 บาท ดามีเงินกี่บาท จากสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์การบวกหรือการลบคะนักเรียน เป็นสถานการณ์การบวกใช่ไหมคะ เพราะพ่อให้เงินมาเพิ่มอีกทำให้ดามีเงินเพิ่มขึ้นนั่นเอง เราไปดูข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 แม่มีไข่ไก่ 12 ฟองนำไปทำไข่ตุ๋น 4 ฟอง แม่เหลือไข่ไก่กี่ฟอง สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์การบวกหรือการลบคะนักเรียน เป็นสถานการณ์การลบนั่นเอง เพราะเรานำไข่ไก่ไปทำไข่ตุ๋นทำให้เรามีไข่ไก่ลดลงนั่นเองนะคะ เรามาดูในข้อต่อไป ขิมซื้อสมุดราคา 13 บาท ซื้อปากการาคา 7 บาท ขิมซื้อของทั้งหมดเป็นเงินกี่บาท สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์การบวกหรือการลบคะนักเรียน เป็นสถานการณ์การบวกนั่นเอง เพราะเราต้องรวมราคาของทั้งสองสิ่งใช่ไหมคะ นั่นก็คือราคาของสมุดแล้วราคาของปากกานั่นเอง ต่อไปเรามาดูสถานการณ์ในข้อที่ 4 ผิงมีเงิน 20 บาท ซื้อขนมราคา 15 บาท ผิงเหลือเงินกี่บาท สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์การบวกหรือการลบคะนักเรียน เป็นสถานการณ์การลบนั่นเอง เพราะว่าผิงนำเงินไปซื้อขนมทำให้ผิงเนี่ยเหลือเงินน้อยลงนั่นเอง ดังนั้นสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์การลบนั่นเองค่ะ เรามาดูในข้อที่ 5 นะคะ เชือกสีแดงยาว 11 เมตร เชือกสีขาวยาว 18 เมตร เชือกสีแดงสั้นกว่าเชือกสีขาวกี่เมตร สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์การบวกหรือการลบคะนักเรียน เป็นสถานการณ์การลบนั่นเอง เพราะเป็นการหาส่วนต่างของความยาวเชือกทั้งสองเส้น หรือเป็นการเปรียบเทียบความยาวเชือกสองเส้นนั่นเอง ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาดูการแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบที่ผลลัพธ์ไม่เกิน 20 การแก้โจทย์ปัญหานะคะนักเรียนอาจทำได้โดยทำอย่างไรคะ ขั้นตอนแรกเลยนักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจ โจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไร แล้วเราก็มาวางแผนใช่ไหมคะ วางแผนวิธีการหาคำตอบ แล้วเราก็จะไปหาคำตอบ แล้วเราก็จะต้องตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันนะคะนักเรียน ออยอ่านหนังสือวันแรกได้ 12 หน้า วันที่ 2 อ่านได้อีก 7 หน้า ออยอ่านหนังสือรวมทั้ง2วันได้กี่หน้า จากโจทย์ปัญหาในข้อนี้นะคะ โจทย์ถามว่าอะไรคะนักเรียน โจทย์ถามว่าออยอ่านหนังสือรวมทั้ง2วันเนี่ยได้กี่หน้านั่นเอง โจทย์ในข้อนี้โจทย์ได้บอกอะไรเราบ้างคะ โจทย์บอกว่าออยอ่านหนังสือวันแรกได้ 12 หน้า วันที่ 2 อ่านได้อีก 7 หน้านั่นเองนะคะ โจทย์ปัญหาในข้อนี้เนี่ยออยอ่านหนังสือ 2 วันได้มากกว่าหรือน้อยกว่า 12 หน้าคะ ได้มากกว่านั่นเองใช่ไหมคะ มากกว่า 12 หน้านั่นเองค่ะ เราจะมีวิธีการหาคำตอบได้ด้วยวิธีใดคะนักเรียน เราจะนำมาบวกกันนั่นเองนะคะ เพราะว่ารวมทั้ง2วันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 12 วันแรกใช่ไหมคะ รวมกับวันที่2ก็คือ 7 12 บวกด้วย 7 เท่ากับสี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้นะคะ เราจะมีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไรคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนกันไปหลายวิธีเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการนับต่อ วิธีการใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมนั่นเอง ซึ่งในข้อนี้คุณครูก็จะนำเสนอการหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ 12 บวกด้วย 7 คุณครูก็จะแยกส่วนย่อยนะคะของ 12 เป็น 10 กับ 2 เพราะฉะนั้นในขั้นตอนแรกคุณครูก็จะนำจำนวน1หลักก็คือ 2 บวกด้วย 7 ได้ 9 นั่นเอง และขั้นตอนที่ 2 ตรงนี้ก็ยังเหลือ 10 ใช่ไหมคะ ดังนั้นขั้นตอนที่ 2 คุณครูก็จะนำ 10 มารวมกับ 9 ที่ได้ในขั้นที่ 1 10 บวกด้วย 9 เท่ากับ 19 นั่นเอง ดังนั้นนะคะ 12 บวกด้วย 7 เท่ากับ 19 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ เราได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ เป็น 19 นั่นเอง ดังนั้นโจทย์ปัญหาในข้อนี้ เราจะสรุปคำตอบได้อย่างไรคะ เราจะสรุปคำตอบได้ว่า ออยอ่านหนังสือรวมทั้ง2วันได้ 19 หน้านั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์ในข้อที่ 2 กันบ้าง เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เต้ยมีลูกแก้วสีแดง และสีเขียว 19 ลูก เป็นลูกแก้วสีแดง 6 ลูก เต้ยมีลูกแก้วสีเขียวกี่ลูกนะคะ จากโจทย์ปัญหาในข้อนี้ โจทย์ถามอะไรคะนักเรียน โจทย์ถามว่า เต้ยมีลูกแก้วสีเขียวกี่ลูกนั่นเอง และโจทย์บอกว่าอะไรคะ โจทย์บอกว่า เต้ยมีลูกแก้วสีแดงและสีเขียว 19 ลูก เป็นลูกแก้วสีแดง 6 ลูกนั่นเองนะคะ จากโจทย์ปัญหาในข้อนี้ เต้ยจะมีลูกแก้วสีเขียวมากกว่าหรือน้อยกว่า 19 ลูกคะ เต้ยก็จะต้องมีลูกแก้วสีเขียวนะคะ น้อยกว่า 19 ลูกนั่นเอง เพราะว่ารวมกันเป็น 19 เป็นสีแดงไปแล้ว 6 ลูก เพราะฉะนั้นจะเป็นสีเขียวน้อยกว่า 19 ลูกนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียน โจทย์ปัญหาในข้อนี้ เราจะหาคำตอบได้ด้วยวิธีการใดคะ เราจะหาคำตอบได้โดยวิธีการลบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือนำผลรวมที่ได้ทั้งหมดก็คือ 19 ลบกับในส่วนที่เป็นสีแดงก็จะได้ในส่วนที่เป็นลูกแก้วสีเขียวนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ 19 ลบด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่ เรามาช่วยกันหาคำตอบนะคะ 19 ลบด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่ คุณครูจะหาคำตอบนะคะ โดยใช้เส้นจำนวน เรามาดูเส้นจำนวนจาก 0 ไป 19 ที่เป็นตัวตั้งนะคะ ลบด้วย 6 หมายความว่าจะต้องถอยหลังไป 6 ใช่ไหมคะ ก็ถอยหลังมา 6 ปรากฏว่าได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 13 นั่นเอง ดังนั้น 19 ลบด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 13 นั่นเองนะคะ ดังนั้นโจทย์ปัญหาในข้อนี้ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ ได้คำตอบเป็น 13 นั่นเอง เพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาในข้อนี้เราจะสรุปคำตอบได้อย่างไรคะ เราจะสรุปคำตอบได้ว่า เต้ยมีลูกแก้วสีเขียว 13 ลูกนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูในส่วนของการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกหรือโจทย์ปัญหาการลบกันบ้างนะคะนักเรียน จากที่นักเรียนได้เรียนที่ผ่านมา โจทย์ปัญหานะคะจะประกอบไปด้วยกี่ส่วนคะ จะประกอบไปด้วย2ส่วนใช่ไหมคะ ในส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างนะคะ คุณครูสร้างโจทย์ปัญหาการบวกได้เป็น คุณแม่นะคะซื้อฝรั่ง คุณแม่ซื้อฝรั่ง 8 ผล ซื้อมะม่วง 6 ผล แม่ซื้อฝรั่งและมะม่วงรวมกันทั้งหมดกี่ผลนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกนั่นเองนะคะ จากโจทย์ปัญหานี้เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เราก็ต้องนำจำนวนฝรั่งกับมะม่วงมาบวกกันใช่ไหมคะ นั่นก็คือ 8 บวกด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง 8 บวกด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 14 เพราะฉะนั้นแม่ซื้อฝรั่งและมะม่วงรวมกันทั้งหมด 14 ผลนั่นเองค่ะ เรามาดูอีก 1 โจทย์ปัญหานะคะ เป็นโจทย์ปัญหาการลบ อย่างเช่นนะคะ แม่ซื้อฝรั่ง 8 ผล ซื้อมะม่วง 6 ผล แม่ซื้อฝรั่งมากกว่ามะม่วงกี่ผลนะคะ มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะนำมาลบกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นในข้อนี้ก็เป็นโจทย์ปัญหาการลบนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เรามาสรุปนะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ การแก้โจทย์ปัญหาเราทำได้โดย อ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนวิธีคิด หาคำตอบและตรวจสอบความสมเหตุสมผลนั่นเอง ส่วนการสร้างโจทย์ปัญหาต้องมีทั้งสองส่วนก็คือ ส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์